ว่าวิญญาณมันจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ใช่ไหมที่พระเจ้าตรัส ดังนั้นเนี่ยพระเจ้าจึงให้เอาวิญญาณหรือจิตเราเนี่ยมาเกาะกับธาตุธาตุเดียวก่อน คือกายหรือรูปธาตุคือลมหายใจ แล้วทิ้งอีกสาม ธาตุที่เหลือเวทนาสัญญาสังขารรีบวางใช่ไหมคิดมาอะไรรีบวางแล้วเกาะกับลมไว้ เมื่อเราเกาะกับลมหรือกายได้จริงๆนั่นแสดงว่าการเกิดในนามธรรมอีกสามตัวนี้ไม่มีเลย จิตนิ่งตรงนี้ตลอดก่อนตายโยมต้องทำอย่างนี้ ทีนี้เมื่อการเกิดในอีกสามขันธ์ไม่มี <coughs> นะ และรูปธาตุใกล้จะทำลายแล้ว พอรูปธาตุแตกทำลายปั้ง นะ พระเจ้าบอกวิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ จะหลุดพ้นไปเพราะไม่สามารถปรุงแต่งรูปและนามขึ้นมาได้ เพราะหลุดพ้นก็ตั้งมั่นเพราะตั้งมั่นก็ยินดีในตนเองเพราะยินดีในตนเองก็ไม่หวั่นไหวเมื่อไม่หวั่นไหวย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว นะ เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วมันไม่ไปเกิดในที่ไหนแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วเห็นนะนี่แหละเป็นตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดเนี่ย นะจึงต้องพยายามให้จิตอยู่กายไว้จนกระทั่งกายมันพังไปเลย วิญญาณจะหาที่ตั้งอาศัยไม่ได้ เพราะพระเจ้าตรัสว่าผู้ใดจะกล่าวการมาการไปการเกิดการตายของวิญญาณโดยปราศจากขันธ์ทั้งสี่เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ วิญญาณอยู่เดี่ยวๆไม่ได้ เห็นนะ พออยู่เดี่ยวเมื่อไหร่ปุ๊บวิมุตติมันจะโผล่ขึ้นมาทันทีเลย